สวัสดีครับ คือเก่าพี่น้องเดือนละครั้งคือเก่านะครับมื้อนี้อยู่กับเสียเนาะแล้วก็เสียกายนะครับ ผมจัดเมนูคือเก่าเงินเดือนออกพี่น้อง ก่อนที่จะ มากลางเดือนนะครับ เป็นเนื้อย่างพี่น้องมามากินกัน โอ้ เพิ่งเอาพี่น้อง เมนูวันนี้นะครับ
ปลาหมึกครับ
ออกแบบโดยทีมงานสามเอี่ยวแก้วนะครับ
กายเดเบสครับบ่เดี๋ยวเดี๋ยวบอก
กายเดเบสนะครับ กะ ช่วงนี้กะในเชิงฟ้านี่แหละพี่น้องนะครับ เงินเดือนออกกะสิ เมนูเมนูเมนูต้นเดือนเมนูเมนูต้นเดือนพี่น้องนะครับ ผมลิ้นพันกันจ้างหน่อยบ่าวสกลนะครับ อ่ามามากินน้ำกันนะครับ หลังจากลงคลิปพวกยำป่าเท้าลงทาโร่ไปนะครับ ขอบคุณหลายพี่น้องเบิ่งนะครับ ตอนนี้แสนกว่า คนดูแล้วนะครับผม
โอ้มาทำไม
นะครับบ่ธรรมดานะครับยำปลาทาโร่
เดี๋ยวสิ
ต้องต้องเห็นไหมดิ
ครับแล้วผมจะจัดให้ไหม
จัดไหมนะครับขอบคุณหลายบางคนบอกว่าบ่เคยเห็นเมนูนี้อีหลีนะครับ ผมก็เคยเห็นเทื่อแรกนะครับกายระเบียดจัดให้มื้อนี้นะครับ รอบนั้นนะครับยำปลาทาโร่ในต่างแดน อ่ามา
เออเนื้อเนื้อเนื้อยังไม่ตกยังไม่ตาย
โอเค กะ
อันนี้พริกนี่
ช่วงนี้ นะครับบ่าวโซนกะ จะ
หมูนะ
ถ่ายทอดเรื่องราวของตะกร้อนะครับ ผมกะประชาสัมพันธ์นะครับตะกร้อถ้าใครมักเรื่องราวของตะกร้อรอชมไลฟ์สดนะครับสิบหกนี้นะครับเจอกันแท้นะครับ อยู่โมชาร์ป อ่า เอ็มซีดูรอนบ่คือโมชาร์ป
กิมกิมอหย่างเถอะ
อ่าคิมซีดูรอนประมาณนี้แหละภาคใต้นะครับเดี๋ยวภาคใต้ของประเทศอิสราเอลนะครับ ซีกิมดูรอนนะครับ ที่ผมพิมพ์ไว้กลางตอนล่างเด้อพี่น้องเด้อแต่ก็ระดับ
เอาก้อนหมูแล้ววะ
เงิน แสนนะครับผมนะครับ รอเบิ่งไลฟ์สด นะครับ รับกันความมันนะครับ ขอประชาสัมพันธ์นะครับ เอาตอนเนาะเดี๋ยวมันยังไม่สุกเนี่ย
พลิกพลิก
ว่าพริกว่ะโอ
ปลาหมึกดูไปเลย
้ แต่ว่าปลาหมึกสุกกันเด้อ่านะครับ
ปลาดอรี่ครับนี่แต่ว่าตาเขียบนี่ ไปเก็บมา
<laughs> อาจจะ ไอเป็น สีด่างๆดำๆจักหน่อยนะครับก็บอกว่ากันนะครับ
ครับ
โอ้ยเดี๋ยวว่าแบบพี่น้อง นะครับนี่แหละ วิถีชีวิตนะครับแรงงานไทยในต่างแดนพี่น้องนะครับอยากกินหยังเห็นหยังกะ ทีมงานเห็ดกันอิน ประชาสัมพันธ์เลยนะครับไผ่ย่างบ่มีผัวนะครับไผ่อยากได้ผัวประเทศอิสราเอลเห็ดกับข้าวกับน้ำเสียบดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับเออเห็ดเป็นทุกคนนะครับเอาเรื่องกับข้าวกับน้ำนะครับ <laughs> ว่าเลยไหมแต่บอกสกุลมีลูกมีเมียเด้อตอนน้องมียัง
มีแล้วครับมีแล้ว
เออออกตัวในไลฟ์สดน้อยเออ
มีแล้วมี
นะครับเอาโอเคพี่น้องเมียวกันเลย
ใครสนใจแมวดิ
เมียว เอ้ยมี
เอาไปเลี้ยงไง
เอาไหม ให้ให้ใครไปเลี้ยงไหม
ถ้าใครสนใจก็เอามาเอาเองนะครับแมวครับผม
เอาโอ้นะครับเยอะไหมเยอะไหมมีกี่ตัว
เลี้ยงอะไรล่ะ มีอยู่ประมาณ สิบกว่าตัวครับผมใครรักแมวก็เอามาเลี้ยงได้ครับเอาเอาไปเลี้ยงได้ครับ
อืม
ว้านี่ไหม
คนรักแมวครับ
ถ้าถ้าเป็นเจ้าของแมวเหรอ
เจ้าของแมวผมก็ไม่รู้แล้วไม่เยอะเลย
ว้าโอ้ ยคือรู้ว่าเอาแต่แมวเผื่อเป็นเจ้าของแมวแบบ
ไม่ไม่รู้
ขาวๆอวบๆอย่างนี้นะก็จะ
ได้ครับคนรักครอบครัวครับผม
เอ้ยว่านี่ไหมเอาเว้านัวของม่วนกันพี่น้องอย่าไปคิดอย่างไรครับผมนี่คือวิถีชีวิตแรงงานไทยต่างแดนครับบ่าวสกลกับทีมงานสามเอี้ยวแล้วก็กายเดเบสแล้วก็เสียเนาะขอลาไปกับซูมให้เบิ่งเลยนะคร
อุ้ยคูแล้ว
ับ โอ้พี่น้องโอ้คือเด็กๆที่นี่
อืมอันนี้มันสุกเลยมันสุกแล้วตอนนั้นไอ้แม่ปลาน่ะ
สุกกันนี่นะ นะครับปลาหมึกนะครับผม โอเคครับลาก่อนสวัสดีครับ
ปลา